สวัสดีค่ะ ปาลิดาพยากรณ์ก็มาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะถึงคิวกับ Random เหมือนเดิมนะคะไพ่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับพวกเรานะคะสำหรับต้นเดือนแบบนี้เนาะเรามาดูซิว่าเดือนนี้เราต้องเตรียมรับมือกับอะไร ปัญหาที่มันค้างคามาจากเดือนที่แล้วไพ่จะ guideline หรือช่วยบอกอะไรกับเรานะคะ แต่ก็ขอ ย้ำอีกเหมือนเดิมนะคะว่าการดูดวงโดยรวมนะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ตรงบางส่วนไม่ตรงบางส่วน หรืออาจจะมีส่วนที่คล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวเรา ก็เลือกฟังเลือกรับเลือกชมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะว่ารอบนี้นะไพ่อยาก guideline อยากสื่อสารอยากบอก อยาก เตือนอะไรกับเรานะคะ ขอไพ่ช่วย บอกช่วย guideline ออกมาด้วยนะคะ Nine of Wands นะคะ Nine of Swords อืมสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีเรื่องจะต้องคล้ายๆเหมือนกับ เครียดคิดมาก กังวล อึดอัด ยังแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ จะถึงเวลาที่เพื่อนๆนะคะ จะมีแนวความคิดหรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยไกด์ช่วยบอกนะคะ ช่วยชี้แนะแนวทางนะคะไพ่ใบนี้ออกนะ ก็ผู้จัดก็อยากจะแนะนำว่าเรื่องการทำสมาธินะคะ ลองดูนะคะ เผื่อบางทีการที่เรามัวแต่ไปวนเวียนคิดเครียดอยู่กับปัญหาที่มันเจออ่ะ มันอาจจะทำให้เรายิ่งเครียดหนักหาทางออกไม่ได้ แต่เมื่อไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ การมีสมาธิ การทำสมาธิ การออยู่กับตัวเอง นะคะ ถามความรู้สึกข้างในของตัวเองเนี่ยนะ มันจะมีทางออกให้เราเสมอนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะ อ่า แล้วยังไงต่อคะ อืม Ten of Cups นะคะ Eight of Cups โอเคนะ บางทีนะคะ เอ่อ ไพ่อยากจะบอกว่า นะ ไม่ว่าเรื่องที่คุณเครียดตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แต่น่าจะเป็นเรื่องของความรัก เนาะ มันจะเป็นยังไงก็ช่างนะคะ เมื่อถึงเวลานะ มันจะสุขสมหวังอะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มันจะมีการกลับมาพัฒนา มาเติมเต็มความรักความรู้สึก ให้กันและกันนะคะ พัฒนาความรักความรู้สึกไปกันในอีกระดับหนึ่ง อีกเลเวลหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่า ความรักมันล้นอกล้นใจ มันล้นออกมาจากถ้วยเลยอะค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ถ้วยนะ สวยงามมาก ต่อไปนี้นะ เพื่อนๆจะได้พบจะได้เจอสิ่งดีๆนะคะ ความอบอุ่นในหัวใจ ความอบอุ่น จากคนที่เรารัก จากคน ที่เรารอคอยนะคะ อืม ดีนะ เดือนตุลา อะไรยังไงต่อคะ มาดูซิ อืม The Fool นะคะ การปลดปล่อยนะอืม อย่างบางทีนะคะเพื่อนๆบางคนที่คิดมากเครียดมากนะคะทำอะไรก็ก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดไปทางนู้นก็ยังไม่ได้ไปทางนี้ก็ยังไม่ได้ลองปลดปล่อยตัวเองนะคะลองเรียนรู้กับมุมมองหรือแนวความคิดใหม่ๆจากที่เราไม่เคยคิดหรือบางทีเราอาจจะคิดหรือมองไม่เห็นในมุมทางนั้นนะคะแต่ในเดือนเดือนนี้นะ แนวความคิดของเพื่อนๆอาจจะมีการแก้ไขปัญหาไปในมุมมองที่แตกต่างออกไปจากเดิม นะคะจากที่เคยเป็นเลยก็ว่าได้นะคะมีเก้าเหรียญออกมานะคะจากที่เคยเครียดเคยอะไร เรื่องการเงินหรือว่าเรื่องอ มีความกังวลใจในเรื่องของการเงินการเป็นอยู่หรืออะไรแบบนี้นะคะก็ขอบอกให้เพื่อนๆทราบว่าไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือความรักนะคะบางทีมันอาจจะอยู่ที่มุมมองของเราก็ได้นะเพราะว่าบางทีรอบตัวเราอ่ะมันอาจจะมีอะไร ที่เรายังมองข้าม ในสิ่งที่เรามีนะคะแต่เราไปมองในสิ่งที่มันขาดนะมันอาจจะทำให้เพื่อนๆมีความทุกข์กับตรงนั้นก็ได้ลองหันกลับมามองนะคะลองมาเป็นในมุมที่เราควรจะเป็นลองมามองในสิ่งที่เรามีแล้วคุณจะมีความสุขขึ้นนะคะไพ่บอกแบบนี้อืม Ace of Wands นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมี passion ใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการงานเริ่มต้นการงานโปรเจกต์ใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะ อืม Princess of Wands อ่าโอเค มันจะมีใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่เข้ามาปลุก ไฟในหัวใจของเพื่อนๆ อืม นะคนคนนี้อาจจะมีพลังงานของธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนูนะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่มีความเป็น เหตุเป็นผล มีความชาร์มิ่งในตัวเองเป็นจุดสนใจ ของคนรอบๆตัวเข้ามามอบความรู้สึกดีๆมอบมอบความอบอุ่นในหัวใจมอบ ผีเสื้อในท้องกับเพื่อนๆก็เป็นไปได้นะคะก็คือเหมือนกับแบบว่าตื่นเต้นอบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักนะ The World นะคะเห็นไหมคะ ความสุขสมหวังมันอยู่ตรงนี้ไม่อยากจะเปิดไพ่ต่อเลยแต่ว่าจริงๆนะคะเพื่อนๆคือไม่ว่าเพื่อนๆจะมีความเครียดความคิดไม่ตกความกังวลอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่ออกมาดีมากขอให้เพื่อนๆนะคะมีสตินะอยู่กับปัจจุบันค่อยๆคิดนะคะลอง นิ่งทบทวนสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาลองดู แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าจริงๆแล้วนะมันมีทางออก เมื่อมันถึงเวลาสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยอะค่ะ มันจะมาถึงเองโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องร้องขอเลย ความสุขความสมหวัง ความสุขสมบูรณ์ในทุกๆสิ่ง นะกำลังจะมาถึงเพื่อนๆในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ความรัก การงาน การเงินมาครบเครื่องจริงๆค่ะ อ่า แล้วเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากสื่อสารอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆอีกไหมคะ อืม ดีจริงๆนะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ เตรียมตัวเตรียมใจพบกับความสุขสมบูรณ์นะ หลังจากที่ เอ่อ เครียดกังวลมา ที่ผ่านมานะคะ ฟ้าหลังฝนนะ สวยงามเสมอ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอเน้นเรื่องความรักค่ะ ขอไพ่ช่วยบอกนะคะ เน้นประเด็นความรักของคนที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจน อ่า หรือขาดหายการติดต่อไปนะ เพื่อนๆจะเป็นยังไงคะ ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ อ่า โอเค เรามาดูกัน สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะ เจาะจงไปเลย Ace of Wands สิบเหรียญค่ะ โอ้โห ไม่ต้องคิดมากเลยอะ อย่าคิดมากนะคะ Seven of Wands นะคะ Seven of Swords นะ และ Queen เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น The Tower นะ อ่ะ โอเค จะบอกว่าความเจ็บปวดนะคะ การจบการจาก การพลัดพราก การไม่ได้คาดหวังในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันอาจจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน ของเพื่อนๆนะคะ ที่เคยที่มีปัญหากันมาแล้วนะ ทะเลาะกันกันอย่างรวดเร็วฉับพลันปิดจบกันเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้เพื่อนๆมีปัญเนี่ยมีสภาวะแบบนี้คือเครียดนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมันยังทำอะไรไม่ได้ แล้วเพื่อนๆก็เหมือนกับแบบว่า เออจะเอายังไงดี คิดอะไรยังไม่ออก มันมีเกณฑ์นะคะว่าคนคนนั้นนะ เขาจะกลับเข้ามานะ มาเพิ่มมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือเพื่อนๆอาจจะเจอคนใหม่ที่มาเพิ่มความรักความสัมพันธ์เพิ่มไฟในตัวเพื่อนๆอ่ะ เออกลับเข้ามา เอ้ย มี มีเข้ามานะคะ มาสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ ขอเพียงเพื่อนๆเปิดใจนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงิน นะ การ ความรักมันอาจจะอาจจะยังไม่โอเคอะแต่ว่า การเงินเด่น นะคะ แต่จะว่าไม่เด่น เอ้ย จะว่านี่ก็ไม่ได้นะ มันมี Ace of Wands มันมี ten ten สิบเหรียญน่ะ มันก็เป็นไปได้ว่าคนที่เคยมีปัญหากันน่ะ มันมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันเป็นสิบเหรียญ นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด ความผิดหวังเสียใจตรงนั้นนะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะ อันนี้สำหรับความรักที่ไม่ชัดเจนที่มีปัญหาที่มีการปิดจบที่มีการ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไปก็ช่างนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ คือถ้าทะเลาะกันแล้วแบบไม่ชัดเจนห่างหายกันไป มันก็จะจบกับการไม่ห่างหาย จบ จบจากการห่างหาย แล้วมาพูดมาคุยมาสื่อมาสารมา เริ่มต้นกันใหม่ เพราะอะไร เพราะว่าใจเขามันอยากเป็นสิบเหรียญไงคะ อ่า แล้วมาดูเรื่อง King of Swords Queen of Swords นะคะ อ่า เจ็ดเหรียญ Just Justice นะคะ แล้วก็ King เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น King of Wands อ่า โอเค นะคะ บทสรุปของความรักนะ ของเดือนเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงก็ช่างนะคะ ขอให้เพื่อนๆทำใจให้สบายนะคะ King และ Queen ออกมาคู่กัน พลังงานความเป็นคู่กันมันยังมี ต่อให้ปิดจบ ต่อให้ไม่เข้าใจ ต่อให้มันมีการเจ็บปวดจากความสัมพันธ์อยู่ แล้วหรืออะไรก็ช่าง คนคนนั้นของเพื่อนๆยังคงมีความคิด มีความพยายามที่จะ มอบ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างชัดเจนและยุติธรรม เพราะอะไร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรช้า เป็นคนคิดมาก คิดเยอะ มีความเป็นอีโก้ มีความเป็นอัตตาตัวตนค่อนข้างสูง ทำอะไรค่อนข้างช้า แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือเพื่อนๆเป็น The Empress ในหัวใจของเขานะคะ ต่อให้สุดอีโก้ ต่อให้แบบ สุดของความนิ่งเฉยอะ ก็ไม่สามารถที่จะหยุด ความรู้สึกตรงนี้ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนเดือนนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ พยายามนะ ปรับสมดุลความรู้สึกของตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ เพื่อที่จะได้เจอสิ่งที่ เพื่อนๆต้องการ ปรับพลังงานของเพื่อนๆใหม่ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะรับพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตเราเหมือนกันนะคะ สิ่งไหนที่มันเจ็บ สิ่งไหนที่มันยังคาใจอยู่ก็ปลดปล่อยมันออกไปซะ นะคะ อ่ะ เรามาดู Romance Angel กันนะคะว่า แล้วยังไงต่อคะ ให้นางฟ้าอยากบอก อะไรกับ เพื่อนๆใน เดือนตุลาคม นะคะ เด้งออกมาเลย ตึม codependency ไปไหนกันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆและเขานะ ต่างมีความ ยึดติดกันนะ ทำอะไรก็ยังคิดถึงกันและกันอยู่เสมอนะคะ ต่อให้นิ่งเงียบ ต่อให้มีปัญหา ต่อให้เจ็บปวด ต่อให้ปิดจบหรืออะไรก็ช่าง นะคะ โอเค love yourself first สิ่งหนึ่งเห็นไหมคะ เราต้องปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเราเอง เราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะคะ ก็คิดบวกอะ่ะ เออ รักตัวเองคิดบวกเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเตรียมตัวที่จะรับพลังงานที่ดีกลับเข้าสู่ตัวเราเองนะคะ attraction อย่าได้กังวลคุณและเขานะ มีแรงดึงดูด มีความปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันจะมีการกลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีพลังงานของ บอกว่า เอ้ย ไม่มีคนเก่าอะค่ะ ไม่ได้คุยกับใคร แล้วก็ไม่ได้ผูกจิตผูกใจกับใคร คุณก็จะได้พบกับรักใหม่ คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณที่มีความดึงดูด ที่มีความ เสน่หาในตัวคุณ นะคะ เข้ามาแน่นอนในเดือนตุลาคมนะคะ Very soon นะ เห็นเปล่า ใกล้ๆนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห ดีใจด้วย เพื่อนๆนะ อย่าคิดอะไรมากนะคะ ใต้สำรับเป็น Let go of control issue นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ หลุดออกจากเงื่อนไขหรือพันธนาการที่เพื่อนๆมีนะ สิ่งที่เพื่อนๆคิด คิดไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่าง ที่เราคิดไว้ก็ได้นะคะ พยายามมองมุมมองใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตในแต่ละเรื่องที่มันเข้ามานะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ จริงๆเดือนธันวาเพื่อนๆน่ะ ก็ เตรียมตัวเตรียมใจรับกับความรักความอบอุ่นในหัวใจได้เลย แต่ก่อนอื่น เหนือสิ่งอื่นใด รักตัวเอง ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง แล้วเพื่อนๆจะเป็น The Empress ในหัวใจของใคร คนนั้นของเพื่อนๆแน่นอนนะคะ เนาะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามกันมานะคะ ก็สำหรับ Random คลิปนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก พัฒนาความรักกันไปด้วย หัวใจที่สดใสและ จับมือกันให้แน่นนะคะ มีอะไรพูดคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะ ปาริดาพยากรณ์ก็ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันอีกในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ